เกิดไฟไหม้ป่าเขาหนองข่าบางพระจังหวัดชลบุรีนะครับชาวบ้านก็ได้รับมลพิษระบบทางเดินหายใจรวมไปถึงทำให้เกิดควันไฟฝุ่น PM 2.5 คาดว่ามีคนเข้าไปลักลอบเผาป่าเพื่อที่จะล่าสัตว์ครับ ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณเขาหนองข่าหมู่ 11 ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมากระทั่งถึงวันนี้ครับก็ยังคงมีกลุ่มควันและก็เปลวเพลิงลุกไหม้อยู่ทั้งบริเวณยอดเขาและชายเขา โดยไฟเนี่ยได้ขยายวงกว้างครับเข้าไปใกล้บ้านเรือนประชาชนมากขึ้นครับรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองบางพระพร้อมกับเจ้าหน้าที่ควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชาก็เร่งเข้าไปควบคุมสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นนะครับก็คาดว่าอาจเป็นการลักลอบจุดไฟเผาป่าโดยเจตนาขณะที่สถานการณ์ตลอดทั้งวันก็เป็นไปอย่างยากลำบากครับเนื่องจากมีกระแสลมที่พัดแรงทำให้ไฟปะทะ แล้วก็ในพื้นที่เดิมก็มีการลุกลามอย่างรวดเร็วครับประกอบกับสภาพอากาศที่ปิดนะครับส่งผลให้ควันและก็ฝุ่นเนี่ยไม่สามารถกระจายตัวได้สะสมอยู่ในชั้นอากาศสร้างผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ทางด้านคุณดวงพรดีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่งครับออกมาเล่าว่าดูแลพื้นที่บริเวณนี้มากว่า 10 ปี พบว่าเขาหนองข่าเนี่ยเคยเกิดเพลิงไหม้อยู่หลายครั้ง ส่วนครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจอย่างชัดเจนเชื่อว่าเหตุไฟไหม้น่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือกลุ่มพรานล่าสัตว์มากกว่าจะเป็นภัยธรรมชาติครับ คุณ นิสาชาวบ้านอีกท่านหนึ่งครับที่อาศัยอยู่บริเวณตีนเขาบอกว่าเหตุไฟไหม้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วส่วนใหญ่เกิดจากการเผาหญ้าหรือป่าจนไฟลุกลามขึ้นไปบนเขาซึ่งก็มีหญ้าแห้งอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ไฟเนี่ยติดง่ายแล้วก็ลามเร็วส่งผลให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบด้านสุขภาพครับโดยเฉพาะยิ่งระบบทางเดินหายใจถึงแม้ว่าจะชินกับเหตุการณ์ลักษณะนี้แต่ก็ยังสร้างความเดือดร้อนอยู่เป็นระยะระยะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานหลอมโฟมใกล้กับบ้านเลขที่ 95/3 หมู่ 3 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีไฟได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงครับเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีพร้อมกับรถดับเพลิงเทศบาลเมืองบ้านสวนและทางด้านของคุณฉัตรชัยอ้างลิ้มนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนรีบไปที่จุดเกิดเหตุนะครับตรวจสอบก็พบเพลิงกำลังไหม้ครับบริเวณลานดินที่มีกล่องโฟมอยู่จำนวนมากก่อนระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอย่างต่อเนื่องใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงสามารถควบคุมไฟไว้ได้ในวงจำกัด ทางพนักงานโรงงานครับให้ข้อมูลว่าระหว่างทำงานเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดครับคล้ายกับไฟฟ้าลัดวงจรก่อนที่จะมีสะเก็ดไฟตกใส่กองโฟมจากนั้นก็ทำให้ไฟเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วเบื้องต้นตำรวจเตรียมตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อครับ